สวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้จะพามาดูอะไรแปลกๆนะครับนะ ก็ลูกค้าบอกว่าไปเปลี่ยนผ้าเบรกมานะครับ แล้วมีการถอดชุดชุดปั๊มเบรกนะครับ แล้วก็ใส่เข้าไปคืน ทีนี้เดี๋ยวผมใช้ดูนะครับ อย่า อย่าใส่แบบนี้ให้เขานะครับ เพราะว่ามันค่อนข้างอันตรายนะครับ เดี๋ยวมันไปเบรกติดเบรกขัดหรือว่าเกิดปัญหานะครับ เวลาเขาขับไปสายแตกอะไรเงี้ยน้ำมันรั่วนะครับ จะเป็นปัญหานะครับอ่ะผมให้ดูครับ เห็นอะไรไหมครับ อันนี้อันนี้จากเบรกนะ ปั๊มเบรกมา นี่ความพันให้เขาหนึ่งรอบ เห็นไหมพันให้หนึ่งรอบเนี่ย ดูสายดิ มันจะพับอยู่แล้วอ่ะ นี่นะครับ แล้วก็เข้าไปเนี่ย เข้าไปชุดเบรกเห็นไหมนะครับ เข้าไปชุดเบรกอย่างนี้นะครับนะ เอ่อใส่อย่างนี้นะครับ มัน มันมีโอกาสพับโอกาสแตกนะเนี่ย อ่าเดี๋ยวผมจะแก้ให้ เดี๋ยวผมหลังหลังจากผมแก้เสร็จ เดี๋ยวผมให้ดูอีกทีนะครับโอเคครับ ผมเปลี่ยนให้เรียบร้อยแล้ว นี่นะครับ สายต้องอย่างนี้นะ โค้งเข้าไปแล้วมาเข้าชุดสายหลังปั๊ม นี่ เข้าท่อนี้ แล้วก็มานี่นะครับ โอเคครับ ฝากไว้ครับ จุดเล็กๆน้อยๆนะครับ บางทีมันมันไม่เล็กไม่น้อยนะครับสำคัญมากๆ โอเคครับ คลิปนี้ฝากไว้แค่นี้ครับ สวัสดีนะครับ บ๊ายบายครับ ดูชมสวยๆอีกรอบ นี่ครับ สายไม่พับไม่ม้วนแล้วนะโอเคครับ ฝากไว้ครับ สวัสดีครับ